สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับเราในช่องพลายทองเพชรนะครับ เราจะเอากล้วยไปให้ทองเพชรกันนะครับ นี่ครับนี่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 ครับ นี่เป็นกล้วยนะครับ ให้ทองเพชรนะครับ นี่พอใช้ได้อยู่ครับ กล้วยกล้วยแฝดด้วยครับนี่ นี่นะครับผม เราจะเอาหวีนี้ ไปให้ทองเพชรวันนี้เราก็จะเป่านะครับ เป่าทองเพชรเป็นโบราณเขาบอกไว้แบบนี้นะครับว่าให้เป่านะครับ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่ครับ เราจะไปเป่านะครับนี่ผ่านมาหาปอมแปมไม่ได้ให้หรอก เอาไปให้ทองเพชรเราเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆอันนี้เป็นบ้านเก่านะครับ เหลือแต่ไม้ ไปเจอกันที่ทองเพชรแล้วนะครับ นี่ครับ ครับเรามาถึงนะครับ เนี่ยกล้วยเป็นหลอกล่อนะครับ
ครับกันหันหน้าไปตั้งฝุ่นดู
นี่ครับอันนี้เป็นอะไรครับนี่
เป็นว่านครับว่านว่าน
อ๋อว่านนะครับ
ว่านที่เป่า
อันนี้ช่องอะไรครับนี่
ช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับ
ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับผม
ติดตามช่วยด้วยนะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่องน้อยช่องเล็กๆ
นี่เป็นว่านนะครับผม
นี่เป็นว่านครับใช้เป่าช้างเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าจะเป็นท้องอืดท้องร่วงหรือทุกอย่างนะครับที่จะเป็นช้างไข้หรือป่วย ก็จะเอาสมุนไพรตัวนี้แหละครับเป่าทุกวันบางทีก็บางตัวตัวหนักก็จะใช้เวลานานหน่อยก็สี่ห้าวัน ถ้าไม่หนักก็ประมาณสามวันก็จะหายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
นะครับปล่อยหลอกล่อกล้วยอยู่นะครับ กำลังจะเคี้ยวนะครับอันนี้เป็นวันที่สองที่เราเป่านะครับผมเอา
ครับดังครับดัง
พี่พลอย เมื่อกี้ก็กล้องมีปัญหานะ ไม่ได้ถ่ายตอน เป่าให้รับชมกันนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ
ครับผมก็ พ่อหมอก็ไปตัดหญ้าไปกินครับ
อันนี้ หมอตัดหญ้านะครับผม
ตัดหญ้าไปให้พลายพร้อมทรัพย์นะครับ
หมอหมอเขามาเฮ็ดเฮ็ดไงเขาเอายานั่นให้กินบ่
พาพรมซับนะครับ
นี่ครับ
หมอเขาฉีดยาให้ยังไง
โบครับหมอเขามาดูอาการเฉยครับ
หรือว่าแต่เขาฉีดยาให้เขาฉีด
ครับหมอเขาว่า
หมอคนมาดูอาการ
อาการก็มัน อาจจะเกี่ยวกับการ ปรับสภาพ
มันจะเด็กน้อยเนาะ
ครับผม
มันเด็กน้อย
เพราะว่าเพิ่งหย่านมครับปรับสภาพครับผมอาการก็ร่าเริงดีแล้วก็พ่อหมอก็มาเป่าอีก
มันก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ไม่เกินสามวันเนี่ยก็หายแล้วครับ เราเคยเป่าแล้วก็มันไม่นานนะ
ครับ แบ่งหญ้าให้ พ่อหมอไปกินด้วย
แบ่งหญ้านะครับแบ่งหญ้า
ก็อย่าลืมพายพร้อมทรัพย์นะครับผม
หาความซับนะครับฝากไปกดติดตามเยอะๆนะครับผม
ครับ ครับกดติดตามด้วยเป็นช่องเล็กๆนะครับพลายพร้อมทรัพย์นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามามาดูอาการของ
มูลเดิมมูล
มูลช้างนะครับ
ไปดูมูลทองเพชรนะครับ
ของเพชรเรา
เป็นไงบ้างครับแต่ก่อนเป็นเหลวเดี๋ยวนี้เป็นโอ้โห
เริ่มเริ่มเริ่มเป็นก้อนแล้วครับเริ่มเป็นก้อนขึ้นมานะครับ
นะครับออกก่อนครับแสงไม่เห็นครับ
ต่อเพชรต่อเพชรเร็ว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 
นี่ครับอันนี้เขาจะว่ากันนะครับเราก็จะให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันก็อาจจะเหลวบ้าง
แต่ว่าอาการ
ปกติบ้างนะครับก็จะอาจจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็อาการดีขึ้นกว่าเดิมแล้วครับอันนี้ให้กินต้นทองหลางนะครับ
ต้นทองหลาง
ต้นถอนแล้วก็ ใบไผ่นะครับเป็น
ใบไผ่นะครับ
ต้นไม้นะครับ
มีกิ่งไม้
เป็นอาหารเสริมใช่ไหมครับ
เห็นครับก่อนครับก่อนลูกครับก่อนครับเร็วครับเร็วครับ ครับก่อนลูกครับสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับเออจับมือนี่ครับน่ารักมากนะครับ เพราะว่า
อาการก็ร่าเริงนะครับไม่ได้เป็นอะไรนะครับ
ดูครับดูครับ
แค่ท้องเสียนะครับ อาการก็ปกติไม่ ไม่ยืนซึมไม่อะไรนะครับ
ครับผม
เล่นกับคนได้ทั้งวันนะครับ ถ้ามีคนถ้ามีเวลาจริงๆครับเล่นทั้งได้ทั้งวันจริงๆ
ก็รักษาอย่างอย่าง
นี่ครับไปดูอาหารครับที่ตัดมาตั้งแต่เช้าครับตัวนี้เหี่ยวหมดแล้วครับ
อันนี้เป็นกิ่งไผ่ครับ
กิ่งไผ่ต้นทองหลาง
แล้วก็ต้นถ่อนนะครับ
ต้น ถอนแล้วก็อะไรครับมีอะไรอีกต้นกล้วยป่ะ
เอ่อผลผลผลดิบของกล้วยนะครับ
ผลดิบให้มันฝาดๆนะครับ
ให้ฝาดๆนะครับกัน
เมื่อยายมันกินหลายเด้อ
ให้กินฝาดๆนะครับผลดิบแต่แต่เราให้กิน
เฮ้ย ยายมันกินหลายเด้อ
ครับผม
ก็ต้องมันกินหลายเนี่ย
อ๋อครับผม
เดี๋ยวมันจะอัดมันไประบายยาก
อ๋อระบายยากนะครับแล้วก็ให้กินแค่ ปริมาณที่พอเหมาะครับ
นิดนิด
นิดๆครับ
พอมันมีมีแรง
ครับผม
อ้อยอ้อย บ่บ่บ่เป็นหยังนะอ้อย
ครับผม
อ้อยกินก็ ให้กินพอเหมาะพอสมพอสมควร
ครับผม ดูอาการครับ
จะช่วยแล้วก็ อย่าให้เยอะ
ครับผมนี่ครับมาฟังจาก
ถ้าเป็น
เอ่อพ่อพร้อมทรัพย์นะครับ
มันมันมันดิบนะครับมันดิบถ้ามันเป็นสุกก็ไม่เป็นไร
หมอ ยา
ครับ
แผนโบราณนะครับ เราทั้งรักษาแผนโบราณและแผนปัจจุบันควบคู่กันไปด้วยนะครับผม
ครับก็ดูแลน้องครับ
นำสิ่งดีๆมาปรับใช้ ดูแลน้องครับผม
ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟซีนะครับผมแม่แม่เอฟซีที่เป็นห่วงนะครับคอยติดตามครับผมก็อย่าลืมนะครับช่องพลายพร้อมทรัพย์เป็นช่องเล็กๆครับผมแต่ก็
ครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ช่องเล็กๆนะครับผม
ชอบช่วยเหลือผู้อื่นดีมากนะครับแล้วก็ให้ไปติดตามหน่อยนะครับผม เพื่อ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับพลายพร้อมทรัพย์นะเอ้ายอดคนดู
ครับ
เยอะไหมครับประมาณ
ก็ประมาณเกือบพันกว่าๆนี่ครับ
อ่า
ครับโปรดสวัสดีก็ติดตามด้วยนะครับผม
ครับผมพูด ครับผม
ครับ
พูดตามช่อง
พร้อมทรัพย์
เออ
พลอยพร้อมทรัพย์นะครับ
ครับพลายพลาย
ตาย
พายพายครับผม
พลายพร้อมทรัพย์ เดี๋ยวมันก็หายแล้วครับไม่ไม่ไม่ต้องตกใจกังวลมากนะครับเดี๋ยวก็หายไปเรื่อยๆ
ผม
อันนี้อะไรครับนี่โอ้โหเป็นที่นอนครับดู
ช่วงช่วงนี้เราก็งดแบบ
งดให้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 ช่วย
พวกมันแก้วครับพวกมันแก้วพวกเอ่อแตงพวกอะไรครับพวกที่เป็นน้ำน้ำนะครับเราจะงดงดหน่อยครับผม
งดพวกมันแก้วประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เป็นพวกน้ำน้ำ
โหดูอันนี้เป็นที่นอนครับไม่ให้ลมเข้านะครับสุดยอดมากครับอันนี้
นอนพ่อไหวครับ
ที่นอนครับ
ครับผม
สั่งทำจากแม่ใหญ่นะครับ
ครับผม
ดูครับวันนี้เราจะมารีวิววันนี้ด้วยเลยครับ
รีสอร์ทส่วนตัวนะครับรีสอร์ทส่วนตัว
มีส่วนตัว
พอดีลงลง
ดูครับเอาเสื่อในการกลั้นนะครับ
ลงนี้ก็จะเอ่อ ก็จะ
ก็จะทำไหม
รื้อรื้อถอนนะครับเพราะว่า
ไม่ถอนก็จะทำใหม่
เสาหักหมดแล้ว
เสาไปหมดแล้วครับผม
ดูอันนี้ก็ดูครับ จนแล้วแต่สุดแล้วครับ อันนี้เราใช้ปูนในการเทครับ
ก็มันก็หาย หายพอสมควรแล้วนะครับประมาณเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
ครึ่งหนึ่งเนาะ
นี่ครับดู
ครับครึ่งหนึ่งแล้วครับ
ก็ดูดูจากมูลนะครับ
แบบนี้จากมูลเขาก็มันจะเป็น จะเป็นสีธรรมดาแล้วนะครับถ้าเป็นสีสีดำมันก็นาน
ครับ
อันนี้คือมันเป็นสีธรรมดานะครับ ก็มันจะค่อยเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นนะครับ
ฮะ
ถ้าปกติแล้วถ้ามันนานก็มันจะไม่เป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าช้างมันเป็นนานนะครับอันนี้เพิ่งเพิ่งจะเป็น
อืม
ไม่เกินสามวันเนาะ
ครับครับก็เริ่ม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 วันวันที่สองในการเป่านะครับมี
ครับไม่เกินสามวัน ครับนี่มันเดี๋ยว
ก็เริ่มดีนะครับ
ก้อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ก็น่าจะหายเสร็จนะครับสนิทเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าเคยเป่ามาก็มันก็ไม่ไม่ค่อยนานนะครับ
ครับผม เพราะว่าดูก็ดูอาการแล้วก็ไม่
ครับมันก็เขาก็ไม่ซึมนะครับไม่ซึม
ไม่ซึมนะครับร่าเริงครับ
ครับล่าเลยครับใบหูมันก็ มันก็ไม่เย็นนะครับตัวเขาก็ไม่เย็น
ครับได้ครับครับได้ครับ
เหมือนเหมือนปกติสุด
ครับ ครับผม
สภาพปกติเป็นเล็บเป็นลายเขาก็
ครับ
นี่ครับ พ่อหมอก็กลับบ้านนะครับ พ่อของพายผมทรัพย์ก็จะกลับแล้วนะครับ
ครับผมขอขอบขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนแล้วก็อาหารน้องพร้อมทรัพย์
อาหารนะครับวันนี้ได้ขายไหมครับ
ก็ประมาณสาม สามวันนะครับวันนี้ก็จะไปที่วังทะลุนะครับ
ก็อย่าลืมไปวังทะลุนะครับผม
ครับช่วยโปรดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
โอ้โห
ไป เราจะไปกันแล้วครับ
นี่เรามาดูนี่ครับโอ้โหมีน้ำมียานะครับ ดูรู้สึกว่ามีแคลเซียมมียาทำไมมียาหยอดตาด้วย อู้อันนี้จากหมอมาให้นะครับ เราจะบำรุงเต็มที่นะครับ นี่ก็เป็นที่นอนนะครับกลางเต็นท์นะครับ เมื่อคืนก็ฟ้าแรงมากเลยนะครับ เสียงก่อนเสียง เสียงก่อนแล้ว เสียงก่อน เออ ดูงาครับดูงากล้องอาจจะมืดๆนะแต่เราจะหาที่แสงแสงนะ เออ อันนี้โหดร้ายว่ะ ทำไมครับบอกแล้วไม่เป็นไรนะครับยังมาทำใส่คนอยู่เลย เราจะบังเสาไว้นะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับผม เราไม่ได้เอาทองเพชรไปอยู่ อยู่ข้างนอกนะครับ เพราะว่าฝนตกเราต้องรีบเอามาเข้าไป อาจจะ มีเชื้ออะไรมาที่มากับฝนมากับลมนะครับ ดูเดิน ดูถอยไกลๆก่อนครับ เราจะไม่ได้ใส่อะไรครับใส่แค่โซ่ไว้ตรงนี้ครับ มีไม้ไว้สำหรับถูนะครับผมเวลา รดน้ำอะไรเขาคันก็จะได้ถูกับไม้อันนี้ครับ หนึ่งครับพายลันตาครับ อยู่ใกล้พายลันตาครับอยู่เป็นเพื่อน นี่ครับพายลันตา พายลันตาตัวนี้ก็งายาวมากเลยครับ พ่อไหวบอกว่าครับอีกสามเมตรจะไปแห่งานนะครับจะขึ้นแห่งาน ตอนนี้อย่าเพิ่งครับยังไม่ถึงเมตรนะครับเลยไม่เอาไปแห่งาน นี่เป็นหญ้าครับเขียวมาก หญ้าถูกฝนจะเขียวมากเลย ดูต้นกล้วยต้นอะไรครับแตก แตกหน่อออกมาเลยครับ ดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเพชรของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ